เอาละครับท่านผู้ชมพูดถึงผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยถ้าเราจะไปเตรียมตัวเพื่อที่จะพบกับลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยอะไรเป็นเคล็ดลับที่เราเตรียมตัวไปแล้วจะประสบความสำเร็จในการนำเสนอครับ
ครับ คืออย่างแรกก็ข้อมูลนะครับต้องแม่นผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
อย่างที่สองก็คือนะครับสามารถตอบคำถามของเอ่อผู้ป่วยหรือว่าคนที่เราจะไปหาได้
ครับ
อย่างแรกเราไปเนี่ยเราจะได้สองข้อมูลก็คือหนึ่งเราไม่รู้ข้อมูลเลย
ครับ
สองก็คือข้อมูลที่เขาบอกไว้แล้ว
ครับ
ว่าเขาเป็นโรคนั้นๆเราเตรียมได้
ครับ ครับ
นะครับจะเป็นสองอย่างที่เราเตรียมไป
ครับในส่วนนี้เนี่ยเราเองต้องหาความรู้จากด้านไหนบ้างฮะสำหรับเอ่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้เออ
คืออย่างแรกนะครับก็คือเราต้องอ่านนะฮะนะครับสองก็คือมาอบรมฟังของคุณหมอ
อืม ครับ ครับ
อย่างที่สามก็คือประสบการณ์ของผู้ป่วย
ครับ
เราไปเจอผู้ป่วยบ่อยๆผู้ป่วยจะเป็นคนเล่าเราฟังเอง
ครับ
ว่าเขาเป็นโรคเอ่อยกเป็นตัวอย่างเบาหวาน
ครับ
ก็จะมีอาการอะไรบ้างก็จะเล่าหมดเลยครับ
ครับ
พอเราไปเจอผู้ป่วยเบาหวานท่านต่อไป
ครับ
เราก็จะเล่าสิ่งที่เขาจะเล่าก่อน
อืม
ดูเหมือนว่าเอ๊ะเรารู้ได้ไง
ครับ
เราเป็นหมอหรือเปล่า
ครับ
ทำไมรู้เรื่องเกี่ยวกับที่เขาเป็นมาก
ครับ
คือประสบการณ์ภาคสนามครับเอาไปเล่าอีกคนฟัง
ครับ อ่าเพราะเหมือนกับว่าประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
ว่าแต่ละท่านมีเอ่อประวัติการรับประทานมาแล้วเนี่ยเห็นผลอย่างไร
ใช่ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคำถามที่พบบ่อยในภาคสนามเราเจอคำถามอะไรบ้าง
ก็เอ่อส่วนใหญ่ก็คือจะได้ผลไหม
อืม
นี่แหละฮะทุกคำถามเลยว่าถ้าป้าทานลุงทานจะเห็นผลไหม
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องตอบว่านะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็เป็นตัวช่วยส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
ผมจะเล่าในส่วนของผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับโรคที่เขาเป็นมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าทานทุกรายก็จะมีประสบการณ์ตรงของคนที่ใช้เอามาเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยเราเราสังเกตดูนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าจะถามว่าเห็นผลไหมไม่เห็นผลเนี่ย
ครับ
ลึกๆแล้วที่จะเอาให้แน่มันก็ต้องตรวจเลือด
ถูกต้องครับ
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอาการข้างเคียงบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตรวจเลือดเนี่ยมันก็สามารถที่จะรู้สึกได้
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ ชัดเจนตรงนั้นครับใช่ฮะ
ด้วยตัวเองว่าสดชื่นขึ้น
ใช่ครับ
กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
ใช่ครับ
มีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ต้องบอกว่าแต่ละบุคคลเนี่ยก็ส่งผลแตกต่างกันไปนะช้าเร็วแตกต่างกันไปเราไม่สามารถตอบแทนกันได้นะครับแต่ว่าสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยมันสร้างโอกาสในทางการตลาดให้กับเรายังไงฮะในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจ
ใช่ครับ แตกต่างนะใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับอย่างแรกก็คือถ้ามองตลาดนะครับปัจจุบันเนี่ยจะมีคนที่เป็นเบาหวานเยอะมาก
ครับ
และจะมีเยอะขึ้นทุกวันครับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะการดูแลสุขภาพแต่ต้นเรารู้ว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นหนึ่งกรรมพันธุ์สองการกิน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเกิดการกินหมดครับ
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็นก่อนเข้าไปดูแล
ครับ
ก็จะกลายว่าตลาดเนี้ยถ้าเกิดเรามองจริงเป็นตลาดที่ถ้าไปดูโรงพยาบาลเช้าๆไปนั่งดูเลยเลยครับผมจะพาคุณตาไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเยอะมาก
ครับ ครับ
ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เขามองหาตัวช่วยอยู่ครับ
ครับ
เป็นตลาดที่ค่อนข้างโต
ครับ
ถ้าเรามองออกครับ
ครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ที่เรามองเห็นโอกาสทางการตลาดซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมดเนี่ยก็จะมีผู้คนที่สนใจผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้แต่เขาไม่ได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
ครับ ครับ ครับ
อ่ามีบ้างไหมฮะ
มีครับ
อ่าเรามองไปที่กลุ่มไหนบ้างอายกตัวอย่างว่าถ้าเรามองว่าเจียวกุหลานจิงโกล่ากรานาดาถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน
ครับ
คนทั่วไป วัยไหนคือกลุ่มเป้าหมายสำหรับ สาม ตัวนี้
คือวัยทำงาน
วัยทำงาน
ใช่ครับเพราะวัยนี้เป็นวัยที่เขาเรียกว่าอาหารการกินเขาเนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนที่เขาอยู่กับบ้าน
ครับ ครับ
นะครับ ก็กลายเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาดูแลแต่ต้นบำรุงแต่ต้น
ครับ
นะครับ คนที่ชอบดื่มนะครับ คนที่มีเขาเรียกว่าปัจจัยเรื่องกรรมพันธุ์
ครับ
เนี่ยฮะคนเหล่านี้จะเป็นกลุ่มแรกที่จะต้องดูแล
ครับ
เนี่ยฮะเป็นอาหารเสริมที่ต้องเข้าไปดูแลเขา
ครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปเจาะกลุ่มคนในวัยทำงาน
ครับ
อ่า วิธีการพูดหรือสไตล์การพูดถึงผลิตภัณฑ์ สาม ตัวนี้เปลี่ยนไปไหม
ก็
อ่า เมื่อกี้พูดให้เบาหวานฟัง
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้จะพูดให้คนทำงานฟัง
คนทำงานนี่ก็คือความแข็งแรงละแต่จะโยงไปทีหลังก็คือผลที่ได้รับกลับมาคือป้องกัน
ครับ
หรือทำให้เขาจะไม่เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวาน
ครับ อืม เพราะเขาอาจจะยังไม่ป่วย
อย่าง ใช่ครับ ก็บอกว่าทับทิมเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่วันนี้เรื่องผิวแล้ว
ครับ ครับ
นะครับสองตื่นเช้ามาสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเพราะเราตื่นแต่เช้าไปทำงาน
ครับ
เย็นกลับมากว่าจะถึงบ้าน
ครับ ครับ
ตัวทับทิมไปดูแลเรื่องตับด้วย
ครับ
เมื่อตับเราแข็งแรงนะครับเบาหวานที่จะตามมาก็น้อยลง
ครับ
นะฮะเป็นการดูแลเขาเรียกว่าป้องกันเบื้องต้นเลย
ครับ
นะฮะเป็นจุดหนึ่งครับ
พูดถึงในการทำงานทางด้านการตลาดในแง่ของเครือข่ายนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องเก่งคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เราต้องทำให้ทีมงานของเราเนี่ยมองเห็นโอกาสทางการตลาดเหล่านี้ด้วย เราเทรนทีมงานยังไง กระตุ้นทีมงานยังไงครับ
ใช่ครับ คืออย่างแรกก็หนึ่งต้องแม่นสินค้า
ครับ
นะครับ ทุกคนต้องเข้าสู่กระบวนการการเรียนรู้สินค้า
ครับ
ต้องรู้สินค้าแต่ละกลุ่มนะครับ ต้องรู้ตลาดว่าวันนี้เราไปออกตลาดเนี่ย เราจะไปนำสินค้ากลุ่มไหนไปให้ใคร
ครับ
นะครับ แล้วก็จัดสินค้าให้แม่นกับที่เขาเป็นด้วย
ครับ
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการตามยอดง่ายเพราะถ้าตรงได้ผล
ครับ
เดือนต่อไปก็โทรเองครับ
ครับ
นะฮะง่ายขึ้นละนี่ครับนี่คือการตรงจุดของลูกค้าตรงต่อความต้องการ
ครับ อืม
นั่นแหละครับ
ดังนั้นทีมงานก็ต้องพยายามไปในทิศทางเดียวกันเทรนทีมงานบ่อยไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ทุกสัปดาห์ครับเราพบกันใช่ครับในเรื่อง
ทุกสัปดาห์เลยเจาะลึกกันเรื่องของของผลิตภัณฑ์นี้
สิน ใช่ครับสินค้า
เราต้องมีให้เขาได้ทดลองพูดบ้างไหม
มีฮะมีครับทดลองพูดเสร็จแล้วก็ภาคสนาม
อ่า ครับ
คือเราจะมีทฤษฎีเสร็จแล้วก็ไปภาคสนาม
ครับ
มีสองอย่างคู่กันไป
ครับ ให้ทีมงานรู้เลย
ครับ
แปลว่าสไตล์การทำงานของ ของคุณประหยัดเนี่ย
ครับ
คือการบอกว่าใครที่เป็นผู้ป่วยที่เรารู้จักเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แนะนำว่าให้เขาไปรักษาตามหลักการแพทย์
ถูกต้องฮะ
แต่สามารถบอกเขาได้ว่ามันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวไหนที่ช่วยดูแลเขาได้
ใช่ ครับ
นะ คู่กันกับการรับประทานยา
ถูกต้องฮะ
นะแบ่งกันเป็นหมวดๆไปอย่างนี้นะ
หมวดหมู่ใช่ครับ
ท่านผู้ชมไม่ได้หมายความว่าหยุดยาหมอแล้วมากินอาหารเสริมไม่ใช่นะฮะ
ใช่ฮะต้องทานคู่กันครับ
ทานคู่กันไปนะครับพูดถึงบุคลิกภาพของคนนำเสนอผลิตภัณฑ์อันนี้มีผลไหม
ใช่ครับ เอ่อมีผลครับอย่างแรกต้องแข็งแรง
ครับ ครับ
คือรู้สึกป่วยก็ต้องทำตัวแข็งแรงก่อนนะฮะ
ครับ
นะครับว่าเราสามารถที่จะนำเสนอคือดูแลเขาได้
ครับ
นะครับ อย่างที่สองก็คือเข้าใจว่าวันนี้คนที่เป็นเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไร
ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญเลย
ครับ
นะครับ วันนี้คือไปเนี่ยผมมีอยู่เคสนึงนะครับ คือพี่เขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ครับ
นะฮะเขามีผิวที่แบบคือถ้าดูแล้วบางคนเหมือนโรคติดต่อ แต่ผมเข้าใจว่าโรคเหล่านี้ไม่ติดต่อ
ครับ ครับ
เราสามารถสัมผัสเขาได้
ครับ
นะครับ จับแล้วถามเขาได้ เขารู้สึกดีกับเราด้วย
อืม ครับ
นะครับ ว่าเราไม่ได้รังเกียจอะไรเขา นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่การสร้างสายสัมพันธ์นะครับ
ครับ อืม
นะฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการหนึ่งนะครับ การดูแลการติดตามผลเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งไหมครับ
ครับ
ในการช่วย เอ่อทำให้ยอดขายเนี่ยมันต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ใช่ครับ ก็คือถามครับว่าคุณป้าคุณลุงทานเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับ ก็คือเป็นคำถามที่เราจะถามกลับไป
ครับ
นะครับในความรู้สึกที่เขาจะบอก
ครับ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดเราจัดตรงกับสิ่งที่เขาเป็น
ครับ
นะครับ สินค้าจะเป็นตัวที่ตามให้เรา
ครับ
นะครับ ผู้ใช้จะกลับมาหาเราเอง
ครับ
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเรื่องราวที่แขกรับเชิญของเรานำมาฝากกันนะครับคงจะได้มีสาระความรู้และก็นำไปปรับใช้ในการแนะนำสินค้าให้ถูกต้อง
ครับ
ตามหลักการแพทย์นะครับที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าไปโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรับประทานคู่กันแต่ว่าถ้าเกิดใครป่วยก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะรักษาตามหลักการแพทย์ด้วยนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมพร้อมและแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ